สวัสดีมากครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาเขต Run ก่อนอื่นเลยนะฮะ ต้องขอพูดถึงการสูญเสียนักเตะตำนานอย่างเดียโกมาราโดน่าหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์วงการลูกหนังโลกนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่รู้จักฟุตบอลต้องรู้จักเขากันอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายเลยนะฮะ แต่ในเรื่องราวน่าใจหายนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เพราะวันนี้เราจะได้โดและก็ตำนานแห่งยอดทีมอย่างลิเวอร์พูลแหม ออกตัวแรงถ้าไม่ได้ขึ้นมาแล้วแม่เอ้ย <laughs> เอาเป็นว่าก่อนจะไปเสียวพร้อมกันเหมือนลงอ่างสุกี้หม้อรวมนะฮะผมใครอยากได้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ทักทายกันใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะครับพี่ๆ ส่วนใครเพิ่งมาปะกันนะครับ แบบว่าแผลสดก็ติดตาม Subscribe ไว้ในอ้อมใจด้วยละกันเด้อ เอาล่ะมีตั๋วในมือพร้อมแล้วทุกคนก็ลุยกันเลยมา มาดูซิว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะฮะในแพ็ควันนี้ อืม ขอแค่ไม่ซ้ำนะครับ ในส่วนของ Player of the Week นะฮะ ในส่วนของตำนานนี่ใครก็ได้ขอคนหนึ่งนะครับ ตอเรสโอเว่นนะฮะ หรือจะเป็นซาวีอลองโซที่ได้หมดนะครับ ใครก็ได้ขอให้มาเถอะสามตัวเนี่ยนะฮะ ตัวเดียวก็ดีแล้วนะครับ อืม เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมเหมือนจะมีอ่าบอลฟรีด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับไปทุกคน อืม นี่ครับ Special Limited Edition นะครับโอเว่นตอเรสอลองโซครับ Iconic Moment จากลิเวอร์พูลนะฮะ โอ้โห แต่ละตัวโหดๆทั้งนั้นที่ขึ้นหน้าจอที่เห็นตอนนี้นะครับของลิเวอร์พูลนะฮะ Player of the Week ครับแน่นอนครับ เป้าหมายหนึ่งเดียวของเราคือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แล้วก็มีใครนะโอ้โลกากูนะฮะยูติเลสนะครับ นี่ไงบอลฟรีที่เรามีนะครับ เป็นเมสซี่นะฮะ แล้วก็ Legends นะครับ Worldwide Clubs นะครับ รวมไปถึงบอลทองกันด้วยมาเริ่มกันที่ตัวแรกบอลทองกันก่อนนะฮะ บอลฟรีนะครับ อืม เปิดหลอกโคนามิอย่างเช่นเคยนะครับ เริ่มต้นมาด้วยเมืองจีนครับผมทุกคน <laughs> หมายเลข เก้าสิบสี่ ครับ โอ้โห เริ่มต้นก็ห่างไกลแล้วพ่อเอ้ยผมทรงผมนะฮะ <laughs> อยากทำแบตเตอรี่ลั่นใส่เหลือเกินนะครับ อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ บอลฟรีเปิดหลอกกันไปก่อนนะครับ ยังไงตำนานต้องได้อยู่แล้ว ผมจะเปิดจนกว่าจะได้ตำนานแหละนะครับ คิดว่านะ <laughs> อืมเพราะว่าตำนานลิเวอร์พูลนี่น่าได้นะครับ ใครก็เก่งนะครับสามคนเนี่ยใครก็ได้นะฮะ อืม โอ้โห นี่บอลฟรีนะครับ ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องใส่ใจครับอลันอเลน อะไรวะ เหลืออีกใบหนึ่งโกบอล เป็นบอลฟรีเขาก็เปิดหลอกยับยับกันไปเลยแหละนะครับ อื ม เราหลอกเขานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวโคนามิก็หลอกแดกตังเราอีกทีนึง <laughs> เจ็บปวดนะครับ โอ้ โอเค น่าจะครบละ อืม มาที่ Legend ก่อนนะครับ อันนี้เป็นบอลฟรีที่ผมได้มานะครับ จากกิจกรรมนะฮะ ใครก็ได้ครับ ปึ๊บเข้าให้ครับสีทอง มาลองมาแรงมับไม่ใช่ครับ เออมับเข้าให้และเราได้เท้าขวาผิวดำผิวคล้ำ ผมฟูฟูมีหนวดล้อมแหลมไร้กาด อืม ผมมีแล้วนะครับ แต่ได้มาก็โอเคแหละนะครับ เป็นบอลทองนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับครับ status เริ่มต้นที่ แปดสิบแปด ครับ สมัย กางเกงขาสั้นเสมอหำนะฮะ อืม แฟชั่นยุคนั้นนี่ต้องบอกเลยว่าฟิตยิ่งกว่าสมัยปัจจุบันอีกนะครับ Club Star อันนี้ไม่ต้องลุ้นครับ เมสซี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ก็เปิดทิ้งๆไปแหละนะครับ แต่ผมมีแล้วนะเมสซี่นะ อืม โอ้โห แต่ก็เปิดแล้วได้เมสซี่ทีไรมันก็ขนลุกทุกคนนึกภาพออกไหมนะฮะ นี่มันคือตัวเทพนะครับ ต่อให้เป็นการ์ดธรรมดามันก็เทพและดูทรงผมหวีเป๋ของเขาพวกคุณเนี่ย <laughs> ยังไงก็ล่ออืม และ status เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เลยนะครับ ตัวรุกทางฝั่งขวานะครับ จากบาร์เซโลนาฮะ ได้ข่าวว่าหลังๆไม่ค่อยทุ่มเทนะครับ มีข่าวออกมานะครับ เจ้าตัวก็ คงเสียอารมณ์ไปเหมือนกันอะผมว่านะ โอเค มาต่อกันที่ Player of the Week Worldwide ครับ ขอแค่ไม่ซ้ำครับ และตัวแรกที่เราได้ปับเข้าให้ปื๊บหมุนลงมาและธงชาติโรไมโดครับโอ้โหผู้รักษาประตู แต่ก็โอเคนะนะครับ หมายเลข เก้าสิบเก้า ครับดอนนารุม่าใช่ไหม อืม แต่ก็โอเคแหละนะครับผู้รักษาประตู ผมใช้เอ่อคานอยู่ตอนนี้นะครับ อืม อันนี้เริ่มต้นที่ แปดสิบเก้า นะฮะ ดอนนารุม่าครับ แล้วดูชุดเขาดำทั้งชุดครับ อืม ไม่น่าจะเกี่ยวกับมาราโดน่านะฮะ ชื่ออาจจะคล้ายๆกันเฉยๆอะไรเงี้ย โอเค มาดูตัวต่อไป ขอแค่ไม่ซ้ำนะฮะ แล้วก็เริ่มเสี่ยวและเปิดตัวมาด้วยผู้รักษาประตูที่ถ้าซ้ำนี่โหยงามไส้เลยนะบอกเลยนะครับ ตัวที่สองครับ ของ Player of the Week นะครับ ตุ้มๆต่อมๆบอกเลยตอนนี้ มับ ปักเข้าให้และปืนหมุนไป ธงชาติเดิม และ รอหมายเลขเจ็ดกันทุกคนครับ คริสเตียโนโรนัลโด โอ้ยพ่อรูปหล่อ โอ้โห ไอเทพบุตรนี่ครับ บุรุษมาย่องครับ คริสเตียโนโรนัลโดครับ ตัวรุกทางฝั่งซ้ายครับ status เริ่มต้นที่ เก้าสิบห้า ครับทุกคนฮะ โอ้โห จากจูเวนตุสครับ แล้วดูท่าทางเขามาย่องฮะ ขยับขยับแล้วไปยิงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหครับตัวนี้ครับเอาครับ เริ่มต้นที่เก้าสิบห้านะฮะแหมตัวแรกที่ผมได้ feature card ของโรนัลโดในปีนี้นะครับ อืมแต่มาบ่อยอะนะครับ มาตัวสุดท้ายขอแค่ไม่ซ้ำครับ ไปก็ได้ครับเตลเลส อืม ขอแค่ไม่ซ้ำนะฮะโดพอละตัวเดียวพอนะฮะไม่ต้องมาอีกนะครับ <laughs> รักแค่ไหนก็ไม่อยากได้ซ้ำนะครับ ตัวสุดท้าย เกาะอังกฤษครับทุกคนหรือว่าไม่ใช่แล้วนะครับ <laughs> หมายเลข ยี่สิบสี่ ผิวเข้มๆ บอลดำรายนี้โอ้โหหน้าตายักยัก ใครวะหน้า โอ้โหเซตอรุเย่จากท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ โอ้โห กองหลังทางฝั่งขวา status เริ่มต้นที่แปดสิบหกไม่ซ้ำครับผมทุกคนฮะไม่ซ้ำครับโอ้โห ลิ้นเปรี้ยกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหโชคดีครับไม่เกลือแล้วได้โรนัลโดด้วยนะครับ โอ้ถือว่าไม่เกลือครับ สวยเลยครับไม่ซ้ำครับและนี่ฮะ ผมจะเปิดอีกสี่ร้อยทองได้ไหมให้มันเหลือสัก สองพัน อะไรเงี้ยไปเปิดรอบหน้าด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าได้นะแต่ถ้าไม่ได้ผมก็เปิดจนจนกว่าจะได้แหละนะครับแต่ถ้าได้ก็จะเปิดสี่ร้อยทองนี่แหละมาตัวแรกกันเลยทุกคน ผมคิดว่าตัวแรกต้องมาว่ะเห็นไหมเห็นโอเว่นมันอ้าปากไหม เห็นมันอ้าปากไหมทุกคน <laughs> มันอ้าปากหัวเราะเยาะผมอ่ะ โอ้โห โอ้ผู้รักษาประตูมาอีกแล้วอลิซอน นะครับตัวตัดไฟครับเบเกอร์ครับไม่ใช่นะฮะ จากลิเวอร์พูลเหมือนกันครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตำนานครับโอ้หน้าเหมือนด้วยนะ นะฮะอลิซอนครับ status เริ่มต้นที่เก้าสิบแล้วดูครับเหมือนโกรธเมีย <laughs> โอ้โห ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับไปแรกครับ อีกสามรอบครับถ้าไม่มาก็เปิดกันให้หมดแหละนะครับแต่ถ้ามาก็หยุดที่นี่แหละนะครับขอตัวหนึ่งนะมา มาสีชมพูปั๊บโอ้โห ขาวจั๊วะแม่เอ้ย <laughs> จากเกาะอังกฤษครับ และบอลทองลุกโชอีกแล้ว โอ้โหมาทุกแพ็คมาทุกคลิปพ่อคุณเลย <laughs> ทำไม อยู่แมนยูมันไม่ค่อยได้ลงหรือยังไงหรือมาผมบ่อยขนาดนี้ฮะประเดี๋ยวเถอะประเดี๋ยวเถอะนะครับ มาฮะโอ้โหอีกสองตัวจะมาไหมวะเนี่ยถ้าไม่มาผมจะเปิดจนกว่าจะมาแหละนะครับ สองพัน ถ้าไม่มาอีกผมก็เติมอีกเป็นไง นี่คือความขิงของอาเขตรันวะนะครับ ตัวต่อไปครับสาธุคุณพ่อคุณแม่นะฮะปับเข้าให้แล้วโอ้โห พ่อแม่ไม่ช่วย <laughs> โอ้ไม่นานครับทุกคนฮะ อังกฤษยับยับแต่ไม่นานและที่หนักกว่านั้นคือมันถือบอลสีเทาออกมาโอ้ยแล้วดูทรงผม จ้ามาจ้าทิ้งจ้าไม่ใช่ครับ บัตซุยี่ครับจากคริสตัลพาเลซฮะ แล้วดูหน้าตาโกรธเออกูก็โกรธเหมือนมึงนี่แหละ <laughs> หน้าตาเหมือนไม่พอใจนะครับเหมือนจะรู้ว่าผมอารมณ์ไหนตอนนี้นะฮะ มาหนึ่งร้อยทองสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็เปิดเพิ่มนะครับแต่ถ้าได้ก็จะหยุดตรงนี้แหละมาเถอะ อมลึกกระกึ๋ยมาเถอะมานะครับ มับเข้าให้ มาครับทุกคนครับตำนานโอ้ยชมพู ใครครับทุกคนนั้นลุ้นฮะใครก็ได้ครับแขนยาวเท้าขวาตอเรส เฟอร์นันโดตอเรสครับโอ้แล้วชูสามนิ้วให้พวกที่ปัญญาอ่อนไม่ใช่นะครับแหมหล่อเหลือเกิน <laughs> ตำนานมาครับตามเป้าครับทุกคนฮะโอ้โหเฟอร์นันโดตอเรสครับจากลิเวอร์พูลครับ status เริ่มต้นที่ แปดสิบเก้า ครับกองหน้ารายนี้ครับโอ้โหยังไงก็ love ครับต่อให้อยู่ทีมลิเวอร์พูลผมก็ love นะฮะ ว่าเอาว่ะนะฮะโอ้โหได้ทั้งโดทั้งตอเรสนะฮะ อืมก็ถ้าไม่ขิงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจังหวะนี้ถูกไหมนะครับ <laughs> โอเคและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของผมนะฮะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับใครได้ดีกว่านี้มาอวดมาขิงผมหน่อยใต้คลิปนี้อยากไปอ่านเหลือเกินนะฮะส่วนใครที่อิจฉาผมก็ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมไปปลอบประโลมด้วยคำพูดคำจาที่ไพเราะเพราะพริ้ง <laughs> ผมถือว่าไม่เกลือนะฮะได้ตามเป้าหมายเลยทั้งตอเรสแล้วก็โดนะครับก็ถือว่าวันนี้ดวงผมมานะครับสุดท้ายก่อนจากกันไปอย่าลืมครับกด subscribe ไลค์แชร์ไว้ให้ผมด้วยนะฮะใครที่เพิ่งมาเจอกันคลิปแรกก็สวัสดีมากนะครับดีใจที่ได้เจอกันคลิปหน้าปะกันใหม่เดี๋ยวผมมารีวิวค่าพลังตอเรสให้ทุกคนดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีจ้าโอ้ยหวานเจี๊ยบ